แอนนาเท MUT ไปอยู่กับ MGT พร้อมกับยอมรับเคยเลี้ยงดูดาราชายลั่นอยากกินก็ต้องเงียบ เปิดใจเล่าทุกเรื่องสำหรับแอนนาวรินทร์ที่ยอมออกมาพูดกับทุกประเด็นคลุมเครืออยากรู้ของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนางงามวงการบันเทิง หรือเรื่องของหวยทิพย์ผ่านทางหน้าจอรายการ คนดังนั่งเคลียร์ทางช่องโทรทัศน์ช่อง 8 แถมได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์พิธีกรฝีปากสับละเอียดที่ไม่ขอยอมปล่อยผ่านความสงสัยพร้อมตั้งป้อมถามแอนนาแบบซอกแซกทุกมุมแบบที่เจ้าตัวไม่เคยเปิดปากเปิดใจพูดที่ไหนมาก่อนโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ถามว่าไปทะเลาะอะไรกับแม่ปุ้ยจนปฏิเสธ MUT ไปอยู่เวที MGT ของคุณณวัฒน์ดูเละเทะวุ่นวายสาวแอนนาเลยบอกว่าขอพูดก่อนว่าก่อนอื่นเลยมันคือธุรกิจวันนี้คนถามหนูว่าทำไมหนูถึงไม่เลือกที่จะ recap นางงาม MU ไม่ใช่หนูไม่ชอบ MU หรือ MUT หนูไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะเหตุผลนี้หนูไม่เคยพูดตรงๆที่ไหนเลยขอพูดเลยว่าแม่ปุ้ยเขามีทีมไลฟ์สด exclusive ในกองได้ดีและทำได้ดีกว่าหนูและหนูเองก็ยังนั่งดูเขาเลยแล้วหนูจะไปนั่ง recap แข่งอะไรกับเขาหนูก็นั่งดูไม่ดีกว่าหรอและอีกประเด็นคือที่ผ่านมาหนู recap MU ด้วยความสนุกสนานตลกขบขันกับพี่จีจนหนูว่าหนูทำไปจนสุดทางแล้วมันควรมีเวกับคนรุ่นใหม่และคนอื่นๆขึ้นมาแทนที่เราได้แล้วเพราะว่าหนูก็ทำไม่ได้สุดไปกว่านี้ไม่ใช่หนูไม่ชอบแอนนาเสือไม่ใช่ว่าไม่ชอบพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยดีกับหนูมากให้หนูเป็นกรรมการในวัน prelim พี่ปุ้ยมีอะไรอย่างกรณีมีคดีเรื่องหวยก็โทรมาเป็นห่วงดังนั้นหนูไม่มีเหตุผลอะไรที่หนูจะไม่ดีกับพี่ปุ้ยแต่หนูทำตรงนั้นอิ่มตัวแล้วและพี่ปุ้ยมีลูกสาวที่ค่อนข้างเก่งและก็มีอีกหลายคนที่เขาพร้อมทำเขาเมาส์กันว่าพอ MU เปลี่ยนมือไปเป็นคุณแอนจักรพงษ์เธอก็เทเขาเลยและเธอก็เปลี่ยนข้างมาหาคุณณวัฒน์มีมูลความจริงแม่แอนนาเนี่ยบอกว่าแม่หนูเคยทำงานที่ JKN ดังนั้นหนูไม่มีเหตุผลอะไรที่ไม่ดีกับคุณแอนหนูเคยทำงานเป็นผู้ประกาศที่ JKN มาก่อนดังนั้นมันไม่มีอะไรเลยที่หนูจะไม่ดีกับเขาหนูต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาให้โอกาสหนูไปเป็นพิธีกรถามว่าได้เงินทองมากกว่าแอนนาบอกว่าหนูพูดตรงๆว่าพอหนูมาอยู่กับ MG มันเหมือนกับเราเปิดบ้านใหม่โลกใหม่และบ้านหลังนี้มันอบอุ่นแม่และเงินซื้อหนูไม่ได้เพราะหนูมีเงินแม่ หนูจ่ายค่าพรีเซนเตอร์พี่ณวัฒน์นะคะ ทั้งอิงฟ้าชาลอตเยอะมาก ดังนั้นหนูมาอยู่กับทางนี้อบอุ่นและ happy กับการที่เขาทำงานให้เรา อย่างอิงฟ้าไปประกวดเขาก็รีวิวสินค้าให้หนูเป็นอย่างดี ทำไมหนูจะไม่รักเขา คนที่เราทำงานด้วยแล้วสบายใจ เขาเป็นคน fair game เขาเป็นคนยุติธรรม เราก็ควรอยู่กับเขา เมื่อถามว่าสวยขนาดนี้จนล่าสุดคุณออกมาให้ข่าวว่ามีดาราชายมาตามจีบ ถึงขั้นขอเป็นแฟนเลยด้วย เขาจีบจริงหรือมโนไปเอง แล้วเขาเป็นใครบอกได้ไหม ถ้ามีตัวตนจริงๆ ก็บอกพวกเราได้ อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากแม่แอนนากันเลยดีกว่าค่ะ
แม่หนูมีแชทแต่แม่เข้าใจไหมเป็นกระเทยถ้ามาเล่าว่าดาราชายจะมาจีบคนนั้นมากินหนูคนนั้นมาได้หนูแม่หนูเล่าไปแล้วกระเทยไม่ได้กันไม่ได้อวยหนูนะว่าหนูเลิศมันจะมองว่ากินในที่ลับไข่ในที่แจ้งกินก็กินค่ะแม่ได้ก็ได้ค่ะ
แต่การที่หนูไม่พูดไม่เอ่ยชื่อว่าเขาคือใครเท่ากับ
เท่ากับได้รอบเดียวไงแม่ถ้าอยากได้หลายรอบก็ต้องห้ามพูดค่ะ
อ๋อหนู อ๋อขอโทษนะคะเป็นเรื่องจริงไหมคะที่หนูได้กินผู้ชายดารา
แม่หนูเลิกกับสามีมาปีกว่าแล้วจะ2 ปีแล้วค่ะแม่ค่ะดังนั้นถ้าหนูจะไปกินผู้ชายคนไหนมันไม่ใช่เรื่องแปลก
นี่หนูพูดจากปากหนูเองนะว่าหนูเลิกกับผัว
แล้วแม่หนูพูดจากปากหรือจากอะไรอะคะ
มีใครๆเขาก็บอกกันว่าหนูยังไม่ได้เลิกกับผัวหนูยังอยู่กันทุกวันเลย
หนูเล่าอย่างนี้แม่คือหนูอะกับผัวหนูเนี่ยกับแม็กเนี่ยหนูคบกันมาเป็น10
อ่ะพูดไป
ปีแม่ก็รู้เรื่องนี้หนูคบกันมาจะ10 ปีแล้ว
หนูมีผัวเป็นดาราจริงใช่ไหมคะลูก
คือผัวเป็นดาราหนูไม่อยากให้มองอย่างนั้นแม่ในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กับดาราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตัวหนูเองหนูก็เป็นดาราแม่ค่ะประเด็นเลยนะคะเขาไม่ได้อยากได้ความสวยหนูเขาอยากได้เงินหนูค่ะ
ลูก อ้าวตายแล้วก็ถูกดาราชายหลอกอีกสิ
จะหลอกได้ไงคะแม่ในเมื่อหนูพร้อมโอนเอง
โอ้โห
มามากกว่านี้หนูก็พร้อมโอนนะคะแม่
ตายแล้วทำตัวเป็นสายเปย์ลูกแม่ไม่ควรไหมลูก
แม่แล้วหนูอ่ะพลาดมากเลยมีคนนึงมาเสนอหนู
ค่ะ
แล้วแบบเขาโอเคมากเขาหล่อมากแล้วตอนนี้เขารวยแล้วหนูซื้อไม่ได้แล้วว่า
แล้วหนูไม่คิดหรอกการที่หนูไปมีแฟนเป็นดาราเนี่ยอ้าวเกิดคุณแม่เขาออกไปพูดไปปูด
แม่
คนก็รู้หมดไหมคะ
หนูยังไม่ได้บอกเลยว่าหนูจะมีแฟนเป็นดาราหนูแค่บอกว่าหนูจะไปกิน
อ้าวตกลงยังไม่ได้กินเหรอ
หนูเล่ารายละเอียดลึกไม่ได้เดี๋ยวถ้าคนนำไปสืบไปขุดหนูก็อดกินอีกแม่
ตกลงกินแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เล่าแม่เรื่องนี้ไม่พูดู
หน ก็ต้องแบบพูดน้อยจะได้กินนานใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะแม่อยู่วงการอยู่ให้เป็นค่ะดูพี่แจ๊กกะลีนสิคะ
ค่ะเข้าใจค่ะกินแล้วขอกินเงียบๆขอพูด
แต่หนูไม่ได้บอกว่าพี่แจ๊กกะลีนกินนะแม่แต่หนูแค่บอกว่าดูพี่แจ๊กกะลีนเป็นตัวอย่าง
อ๋อ ก่อนเข้ารายการเธอก็บอกฉันว่าแจ๊กกะลีนกินไม่เลือกไม่ใช่เหรอ
แม่หนูไม่เคยพูด
ว้ายตายแล้วเอ๊ะฉันได้ยินใครกระซิบไม่ใช่เหรอ
แม่พี่แจ๊คเขาไม่เป็นอย่างนั้นค่ะแต่ถ้าหลายคนสังเกตจะรู้ว่าดาราชายหลายคนสนิทกับพี่แจ๊ค
เนี่ยคนที่นั่งดูเรากำลังคุยกันสองคนแม่ลูกเนี่ยเขาคงอยากรู้อักษรย่อผู้ชายที่เป็นดารา
ค่ะ แม่หนูไม่ย่อไม่อะไรทั้งสิ้นนะเพราะหนูอยากให้แบบมัน complete ก่อนแล้วหนูจะเปิดตัวคือหนูพยายามกดดันให้ผู้ชายเปิดตัวไม่ใช่ว่าหนูมาพูดเองอยู่คนเดียวถ้าผู้ชายเปิดตัวหนูเนี่ยสวยแม่แต่ถ้าหนูพูดเองหนูไม่สวย
อ่ะก็หนูก็เอาเงินให้ผู้ชายเยอะแยะไปทำไมหนูไม่เอาเงินจ้างผู้ชายให้เปิดตัวล่ะ
ก็หนูก็บอกแล้วเอาเท่าไหร่ก็บอกพร้อมโอนอยู่แล้วเขาไม่เอา
อ่ะทำไมล่ะ
หน้าที่การงานเขาไงแม่
โอ้ ดารามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีด้วยเหรอ
เอาแม่แล้วแฟนคลับเลิกเขาสิตอนหลังถ้าเกิดมาชอบแอนนามารักแอนนาอย่างเงี้ย
งานนี้เนี่ยแม่แอนนาเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับพร้อมกับเปิดเผยเรื่องราวที่เท MU ไปอยู่กับ MGT นั่นเองค่ะแม่แอนนาเนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยว่าอยู่ที่นั่นเนี่ยมันอบอุ่นมากๆค่ะงานนี้ก็ยังได้ออกมาเปิดเผยอีกด้วยว่าตนเองนั้นเนี่ยมีดาราหนุ่มเนี่ยมาตามจีบอีกด้วยแถมยังบอกอีกด้วยว่าถ้าอยากกินก็ต้องกินเงียบๆห้ามพูดห้ามเปิดปากบอกใครเลยทีเดียวงานนี้ก็ต้องมารอติดตามกันว่าคุณแม่แอนนาเนี่ยกินไข่เป็นดาราชายคนนั้นก็ต้องมารอติดตามกันค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ